เป็นลูกค้าก่อน เป็นผู้ซื้อมาก่อน ทำทั้ง soft Thermage ทั้งตัว อาร์ เอฟ ทั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นว่าเออธุรกิจนี้ก็น่าสนใจ เมื่อก่อนพี่เคยทำงานประจำ เราเจอโควิดที่ผ่านมา มันทำให้เราได้เรียนรู้ว่าเราคิดว่าจะมีงานที่จะรองรับสุดท้ายมันก็ไม่ได้ บางทีเราก็มีเวลาที่ทำอย่างอื่นได้ ทุกคนมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน แต่ถ้าเราจะเอาเวลาที่มันมัน manage ได้อะทำตรงนี้ สาม ชั่วโมงทำนี้ สี่ ชั่วโมง มันก็ได้ สอง อาชีพก็คือทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น ก็มองว่าเป็นโอกาส พี่ว่ามันเหมาะกับทุกอายุที่อยากเริ่มต้นมีรายได้นะ ตอนนี้เด็กสมัยนี้ สิบสี่ สิบห้า ก็เริ่มทำงานแล้วนะ ทำออนไลน์การทำธุรกิจตรงนี้มันเปิดโลกกว้างมาก การที่ดูแลเริ่มต้นตั้งแต่แรกๆอ่ะ มันก็ทำให้เรามีต้นทุนที่ดี เพราะพี่อายุ ห้าสิบ กว่าละ โอกาสอ่ะ บางทีอ่ะ ถ้าเราไม่หา มันก็ไม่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 เข้ามาหาเราเอง ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนอ่ะลองเปิดโอกาสแล้วลองเปิดใจ แล้วลองเข้ามาฟัง แล้วก็จะได้ในสิ่งที่เราตั้งใจและตั้งเป้าไว้อะค่ะ